กฏแห่งกรรมเรื่องที่หนึ่งร้อยหกสิบห้า ความรู้อย่างชาวบ้าน ความรู้เรื่องศาสนาอย่างชาวบ้านนั้นข้าพเจ้าเคยเขียนในงานกฐินโดยนายแพทย์ประเสริฐนุชกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระ ได้ขอร้องให้ข้าพเจ้าเขียนเพื่อพิมพ์ช่วยกัปตันเสถียรพงษ์ไพโรจน์ นักบินของบริษัทการบินไทยแจกเป็นอนุสรณ์ในงานทอดกฐินณวัดท่าการร้องจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพราะเลื่อมใสในจิตศรัทธาในการที่กัปตันเสถียรมีจิตใจเป็นกุศล สร้างกรรมดีทอดกฐินส่วนตัวด้วยศรัทธาแรงกล้า เมื่อมีผู้อ่านแล้วขอให้ข้าพเจ้าแยกเรื่องเพื่อจะจัดพิมพ์ให้ได้อ่านทั่วไป ข้าพเจ้าได้พิจารณาเห็นว่าการจะพิมพ์ขึ้นใหม่นี้ควรแก้ไขเพิ่มเติม และตัดทอนข้อความลงให้เหมาะสมกับการที่จะพิมพ์ต่อไป ให้สมกับเป็นหนังสือที่ชาวบ้านธรรมดาอ่านแล้วเข้าใจดี ไม่มีคำบาลีและเกิดความยุ่งยาก ในเมื่อเด็กต่างจังหวัดอ่านให้ผู้ใหญ่ฟัง และเคยมีผู้ใหญ่บางท่านมีความคิดดีท่านขอร้องให้เด็กอ่านแรกๆเด็กไม่ค่อยจะอ่านเพราะคิดว่าเป็นหนังสือพระ มีภาษาบาลีและสันสกฤตอ่านยาก เด็กอ่านไม่ค่อยถูกจึงเริ่มเบื่อตั้งแต่ยังไม่ทันอ่านแล้วแต่ท่านผู้ใหญ่มีอุบายบอกว่า หนังสือกฏแห่งกรรมไม่ใช่หนังสือพระไม่มีภาษาสันสกฤตแทรกให้อ่านยากอยู่ในเนื้อเรื่องถ้าอ่านแล้วจะให้ค่าขนมเล่มละห้าสิบสตางค์ เด็กเกิดสนใจแต่ไม่ใช่สนใจอ่านหนังสือสนใจค่าขนมจึงรีบรับอาสาอ่านให้ผู้ใหญ่ฟัง อ่านไปได้สองสามเล่มเด็กก็มาขอร้องอยากอ่านเล่มต่อไป ผู้ใหญ่ให้หยุดอ่าน พักไม่ต้องอ่านอีกเพราะไม่มีค่าขนมจะให้แล้ว ที่สุดเด็กก็บอกว่าต่อไปนี้ขอให้ผมได้อ่านเถอะครับ ผมจะไม่คิดเอาค่าขนมผมอยากอ่าน นี่เป็นนโยบายที่ผู้ใหญ่ทำให้เด็กเกิดสนใจ เมื่อได้อ่านแล้วก็เกิดความรู้สึกศรัทธาขึ้นเองเป็นเรื่องที่น่าคิดเพราะนอกจากจะทำให้เกิดความสนใจในการอ่านหนังสือของเด็กแล้ว ยังช่วยฟื้นฟูความรู้หนังสือของเด็กต่างจังหวัดซึ่งส่วนมากมีความรู้เพียงประถมสี่หากไม่ได้หยิบหนังสือขึ้นมาอ่านด้วยความสนใจเองแล้วความรู้ที่เล่าเรียนมาของเด็กจะค่อยๆเลือนหายไป สุดท้ายทิ้งไว้นานก็กลายเป็นอ่านหนังสือไม่ออกเสียดายเวลาที่ได้เรียนมาถึงป สี่นับว่าเป็นคุณอย่างยิ่งที่ท่านมีอุบายแยบคายให้เด็กสนใจหนังสือ เพื่อเป็นพลเมืองดีของชาติต่อไป เรื่องนี้พระภิกษุท่านปฏิบัติเคยได้ผลมาก่อน อยากจะพูดถึงสมัยข้าพเจ้ายังเป็นเด็กแต่ยังจำได้ดีคิดว่าคงจะเป็นประโยชน์บ้าง หากได้พิจารณาดูเหตุผลอาจจะให้ข้อคิดเป็นความรู้ว่า เด็กสมัยก่อนกับปัจจุบันนี้ผิดแปลกเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยเพียงใด ในทางจิตใจ และความเหี้ยมโหด เด็กสมัยก่อนส่วนมากเคารพเชื่อถ้อยฟังคำของผู้ใหญ่ ว่านอนสอนง่ายสอนว่าอะไรไม่ดีก็ไม่ทำพวกเด็กๆสมัยนั้นส่วนมากปฏิบัติตามไม่นอกรีดนอกรอย ถือว่าผู้ใหญ่เกิดก่อนมีประสบการณ์มาก รู้ดีรู้ชั่ว ฉะนั้นการเรียนรู้เอาผู้ใหญ่ปฏิบัติมีศีลธรรมเป็นตัวอย่างที่ดี สมัยนั้นพวกเราเด็กๆหากได้ไปไหนมีผู้ใหญ่ไปด้วยก็รู้สึกอบอุ่นอยู่ในการคุ้มครองของผู้ใหญ่ทั้งอิ่มท้องไม่หิวข้าวอย่างน้อยเดินตามผู้ใหญ่ท่านก็ป้องกันภัยได้ จนพูดกันติดปากว่าเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด ผู้ใหญ่สมัยก่อนบอกว่ามากับพระไปกับพระไม่มีอันตรายอะไร เด็กรุ่นก่อนส่วนมากมีความกตัญญูรู้คุณเคารพผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นอบน้อมนับถือว่าท่านเป็นผู้มีพระคุณ ผู้ใหญ่รุ่นเก่าถือเอาหลักพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งที่เคารพ และนำมาเล่ามาสอนชักจูงเด็กให้รู้หลักพุทธศาสนาในเรื่องเวียนว่ายตายเกิด ต้องผจญต่อทุกข์อย่างไม่สิ้นสุด ตายแล้วก็ต้องกลับมาเกิดในภพต่างๆเพื่อใช้กรรมดีกรรมชั่วที่เราได้ทำไว้ จึงทำให้เด็กรู้บาปบุญไม่กล้าทำชั่ว ข้าพเจ้าได้รู้เรื่องเก่าๆหลายอย่างนับแต่สมัยเป็นเด็กตลอดมาแต่ก็เพียงรู้โตขึ้นไม่ได้ปฏิบัติอะไร เมื่อไม่ปฏิบัติก็ไม่เกิดผล จนเติบโตถึงมาคิดได้ว่าผู้ใหญ่สมัยก่อนนั้นท่านมีความคิดสุขุมได้อบรมลูกหลานมาแต่เด็กให้เป็นพลเมืองดีด้วยหลักทางศีลธรรม ผู้อ่านบางท่านอาจเห็นดีเห็นชอบด้วย อาจจะมีบางท่านเห็นว่าข้าพเจ้านำเรื่องเก่าพ้นสมัยมาเขียน เวลานี้บ้านเมืองเจริญควรจะเปลี่ยนแปลง ข้าพเจ้าก็เห็นด้วยแต่ควรจะเปลี่ยนแปลงในทางดีขึ้นทางจิตใจ ไม่ใช่เจริญทางวัตถุแต่จิตใจของคนต่ำเลวลงเลวลง หากว่าได้เรื่องเก่าที่บ้านเมืองยังไม่เจริญทางวัตถุ แต่จิตใจของคนสมัยนั้นส่วนมากสูงมีศีลธรรม ควรจะนำมาเล่ามาเขียนไว้บ้าง เพราะรู้สึกในยุคนี้มีมนุษย์ที่คอยทำลายพุทธศาสนามาในรูปแบบต่างๆยุยงให้คนมีจิตใจเหี้ยมโหดดุร้ายรุนแรง เห็นแก่ตัว ทำให้เยาวชนเห็นผิดเป็นชอบ ผิดกับสมัยที่ข้าพเจ้าเป็นเด็กนั้น ผู้ใหญ่มักจะอบรมจิตใจเด็กทางอ้อมให้รู้จักศีลธรรม ยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น พุทธศาสนาสอนให้คนทำดีไม่เคยสอนให้ทำชั่ว สอนให้ละเว้นชั่ว ชักตัวอย่างเช่นเล่าพุทธประวัติย่อๆเป็นบ่อเกิดพุทธศาสนา คล้ายถามปัญหาให้เห็นความดีความชั่ว ชี้ทางปฏิบัติในตัวเสร็จให้เรานึกให้เราคิดเอาเอง ข้าพเจ้ามีเรื่องจะเล่าในยุคปัจจุบันนี้คือ วันหนึ่งกลางเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เราได้มาร่วมกินอาหารประจำเดือนวันพุธกลางเดือนที่ห้องนาวีสันติราชนาวีสโมสรท่าช้างวังหลัง ก่อนที่จะถึงเวลาอาหารมีหลายท่านจับกลุ่มสนทนาได้พูดถึงพุทธศาสนาปัญหาถามว่า ตายแล้วศูนย์หรือตายแล้วเกิด มีผู้ถามข้าพเจ้าก็พูดออกไปอย่างไม่ต้องคิดว่าหากตายแล้วศูนย์ก็ไม่ใช่พุทธศาสนา ข้าพเจ้าจำได้ว่าในจำนวนนั้นมีนายแพทย์ภูลกาญจนโรจน์และศาสตราจารย์ประสบบูรณมนัส แห่งมหาวิทยาลัยเกษตรอีกผู้หนึ่ง ที่ได้สงสัยว่าทำไมจึงเป็นอย่างนั้น วันนั้นข้าพเจ้าก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้อธิบาย มีผู้ต้องการพบข้าพเจ้าจึงถูกตามตัวไป เรื่องก็ค้างผ่านไป ข้าพเจ้าอยากจะพูดถึงคำที่เคยกล่าวว่าหากตายแล้วศูนย์พุทธศาสนาก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะในปัจจุบันนี้มักจะมีผู้เปลี่ยนข้อความผิดแปลกแตกต่างกับสมัยที่ข้าพเจ้ารู้จักผู้ใหญ่เมื่อเป็นเด็ก ท่านมีอายุรุ่นก่อนๆคงจะจำคำของผู้ใหญ่ซึ่งมักจะพูดว่า พระเทศนาสั่งสอนว่าคนเรานั้นเมื่อตายไปแล้วก็จะต้องเวียนว่ายตายเกิดในภพหนึ่งภพใด แล้วแต่บุญหรือบาปที่สร้างสมไว้ ต้องไปรับผลเสวยกรรม พระพุทธเจ้าก็ทรงพิจารณารู้แจ้งเห็นจริง ความเกิดนั้นเป็นทุกข์ไม่ว่าจะเกิดมาชั้นสูงสุดชั้นต่ำสุด ยากดีมั่งมีเพียงใด เมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องผจญกับทุกข์ด้วยกันทุกรูปทุกนาม เพียงทุกข์น้อยเรียกว่าสบาย ความสุขแท้จริงนั้นหาไม่ได้ เมื่อพิจารณาถึงความทุกข์ในโลกมนุษย์มีมากมายนับไม่ถ้วน ที่มนุษย์หนีไม่พ้น ทุกข์ติดตามตัวมาแต่เริ่มเกิดคือ มีความแก่ความเจ็บ เป็นเงาตลอดเวลา ที่สุดก็คือเราจะต้องพบกับความตายด้วยกันทุกคน ส่วนผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็โศกเศร้าคร่ำครวญอาลัย รักผู้ที่จากไปซึ่งเป็นที่รัก ทำให้เกิดความทุกข์ เมื่อพระพุทธเจ้าพิจารณาก็รู้ว่ามนุษย์นี้เมื่อจิตดับก็กลับมาเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้สิ้น พระองค์ก็ได้ทรงค้นคว้าหาทางช่วยสัตว์โลกให้พ้นจากความทุกข์ จึงได้ทรงสละทุกสิ่งที่เสวยสุข ทุกทิวาราตรี ซึ่งพระองค์ทรงมองเห็นว่าทุกสิ่งหาใช่ความสุขอันแท้จริงไม่ สิ่งเหล่านั้นที่แท้ก็คือทุกข์ จึงทรงพิจารณาควรจะสละความสุขในโลกมนุษย์ทุกสิ่งที่มีนั้นให้หมดสิ้น จากความมีไปสู่ความไม่มี จึงทรงแสวงหาโมกขธรรมที่สามารถจะทำลายทุกข์ให้หลุดพ้น จากการเวียนว่ายตายเกิด ไปสู่ความสุขที่แท้จริง ที่สุดพระองค์ก็ทรงค้นพบทางไปพระนิพพาน เป็นทางสิ้นสุดทุกข์ พ้นความเวียนว่ายตายเกิด หยุดการเกิดแก่เจ็บตาย พระองค์ได้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง บรรลุพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทรงออกสั่งสอนเวไนยสัตว์โลกทั้งหลายให้ปฏิบัติเพื่อหลุดพ้นจากทุกข์ นี่เป็นเรื่องของคนสมัยก่อน ที่ท่านได้นำคำสอนของหลักธรรมทางศาสนาพุทธ มาสอนให้มนุษย์เรามีศีลมีสัจจะ สร้างบุญกุศลเสียสละไม่เห็นแก่ตัว ทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ไม่มองคนในแง่ดี อย่ามองคนในแง่ร้าย ให้ความเป็นมิตรมีเมตตาจิต ปฏิบัติตนอยู่ในขอบเขตของศีลธรรม รู้จักให้อภัย และอโหสิกรรม ไม่จองเวรจองกรรมแก่กัน สิ่งเหล่านี้เขาปฏิบัติมานับแต่โบราณ ข้าพเจ้ารู้แต่เด็กๆแล้ว แต่ไม่เคยสนใจเรื่องพระนิพพาน แม้จะบอกว่าสุขที่สุด ยังเคยคิดอย่างเด็กๆว่าเราจะต้องการเกิดเป็นคน สนุกสนานดี มีเพื่อนฝูงมาก ไม่เห็นมีทุกข์ตรงไหน มีแต่สนุกสนานเฮฮา เพราะยังมีกินมีใช้อยู่ในอกของพ่อแม่ อยากจะใช้ชีวิตให้สนุก ไปนิพพานแล้วคงไม่มีโอกาสสนุกสนานในโลกมนุษย์อีก เมื่อเติบโตพิจารณาดูในภายหลังพอจะมีหัวคิดหันเข้ามาสนใจในทางธรรมบ้างแล้ว ก็มองเห็นทุกข์ในโลกมนุษย์มีมากมาย ก็ทำให้นึกถึงนิพพานให้หลุดพ้นไม่อยากผจญทุกข์ ทั้งได้รู้เห็นมนุษย์กลับชาติมาเกิดอีกก็แน่ใจในการเวียนว่ายตายเกิดไม่สิ้นสุด ที่มีเหตุผลเพียงพอ ข้าพเจ้าจึงได้พูดว่าถ้ามนุษย์ตายแล้วสูญไม่มาเกิดอีกหากไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดพระพุทธศาสนาก็ไม่เกิดขึ้น ไม่สนใจใครจะว่าข้าพเจ้าผิดหรือถูก หากตายแล้วสูญพระพุทธองค์เมื่อครั้งเป็นเจ้าชายคงไม่เสียสละความสุขในโลกมนุษย์ทุกสิ่งทุกอย่าง ทรงออกผนวดแสวงหาโมกขธรรมจนสำเร็จเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงพระธรรมไว้ตลอดมาจนถึงทุกวันนี้ คนสมัยก่อนได้ยึดหลักพระธรรมเป็นที่พึ่งปฏิบัติทางจิตใจ ก็ได้รับความสดชื่นเป็นสุขทางจิตสงบตลอดมา จนถึงขั้นปู่ย่าตายายแต่สิ่งเหล่านี้กำลังจะมีผู้บิดเบือนจากความจริง ที่สมัยก่อนว่ามนุษย์เราตายเกิดไม่รู้สิ้นสุด แต่ปัจจุบันนี้มีผู้บอกว่าตายแล้วสูญจะเท็จจริงอย่างใดข้าพเจ้าไม่ทราบ แต่ข้าพเจ้าคงถือหลักธรรมเดิมปฏิบัติแล้วเกิดความสงบตามความเข้าใจว่าถูกต้อง ทำให้คนเกรงกลัวต่อบาปไม่กล้าทำชั่วทำแต่ความดีจิตใจเป็นกุศลส่วนมากบ้านเมืองก็อยู่กันได้ด้วยความสงบเพราะอยู่ด้วยศีลธรรม เรื่องคนตายแล้วกลับชาติมาเกิดระลึกชาติได้ปัจจุบันนี้เท่าที่รู้เป็นความจริงไม่ใช่น้อย แต่ก็ไม่จริงก็มีมากมายฉะนั้นผู้ที่ชักชวนให้เชื่อว่าตายแล้วสูญจึงไม่ยอมเชื่อในเรื่องกลับชาติว่าเป็นความจริง มักจะพูดไม่เห็นความจริงสักราย ข้าพเจ้ามาคิดว่าท่านปักใจไม่ยอมเชื่ออยู่ก่อนแล้วมีอคติอยู่ในใจ ข้าพเจ้าแน่ใจว่าไม่มีพระสงฆ์องค์ใดสั่งสอนชาวบ้านว่าตายแล้วสูญ เพราะท่านยังกินข้าวชาวบ้าน ยังให้ชาวบ้านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ถ้าตายแล้วสูญจะอุทิศให้ใครกรวดน้ำเพื่ออะไร หากพระองค์ทรงญาณรู้ว่ามนุษย์ตายแล้วสูญไม่ต้องมาเกิดอีกแล้ว ข้าพเจ้าคิดอย่างคนโง่ๆว่าพระพุทธศาสนาก็จะไม่เกิดขึ้นในโลกและศาสนาอื่นๆก็ไม่เกิดเช่นกัน พระพุทธเจ้าก็คงไม่ทรงสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อแสวงหาสัจธรรม เพื่อสอนให้สัตว์โลกทั้งหลายหลุดพ้นจากความทุกข์และความสุขทางโลกีที่มนุษย์ทุกรูปทุกนามมีความประสงค์ หากเมื่อรู้ว่าตายแล้วสูญ เมื่อยังมีชีวิตอยู่ในโลกต่างก็คงหาความสุขได้เต็มที่ พวกที่บวชแล้วก็ไม่รู้ว่าจะปฏิบัติไปทำไม เมื่อตายแล้วสูญสิ้นไป เท่ากับบุญบาปไม่มี ความดีความชั่วไม่มี นรกสวรรค์ไม่มี คราวนี้พวกคนใจชั่วเหี้ยมโหดก็จะสนุกกันใหญ่ จะต้องไปกลัวทำไม ทำอะไรได้ตามใจชอบ ความกตัญญูต่อพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ก็ไม่มีประโยชน์ ยุคนี้มีข่าวลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่ ศิษย์ฆ่าครูบาอาจารย์เกิดขึ้นแล้ว นี่ก็ชี้ให้เห็นผลเกิดจากการเข้าใจว่า บุญบาปไม่มี นรกสวรรค์ไม่มี ตายแล้วสูญ ท่านที่มีจิตเป็นธรรมต่างก็รู้ว่า พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองตลอดมาทุกวันนี้ เพราะไม่ใช่ตายแล้วสูญ ต่างก็รู้ว่าศีลธรรมสูงกว่ากฎหมาย หากทุกคนมีศีลห้าปฏิบัติประจำใจ มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณเท่านั้น ชาวโลกก็จะอยู่กันอย่างสงบสุข เห็นอกเห็นใจไม่เบียดเบียนกัน กฎหมายอาญาก็ไม่มีประโยชน์อะไร เมื่อมนุษย์มีศาสนาสอนให้คนใจสูง มีศีลธรรมประจำใจ แต่เมื่อมีผู้มาบอกว่าตายแล้วสูญ ไม่มีบุญบาป ใจมนุษย์ก็ต่ำลงเหมือนสัตว์ เช่นนกกา พอเลี้ยงโตมีปีกกล้าขาแข็งแล้ว ก็บินไปไม่กลับมา ไม่รู้จักผู้บังเกิดเกล้า ข้าพเจ้าพูดอย่างชาวบ้านไม่มีความรู้ทางพุทธศาสนามากนัก และไม่รู้ภาษาบาลีพอที่จะเอาบทใดมาอ้างอิงประกอบ เพราะชาวบ้านไม่รู้ไม่สนใจเป็นส่วนมาก เขารู้แต่เวียนว่ายตายเกิดปฏิบัติกันตั้งแต่ปู่ย่าตายายตลอดมา ต่างก็กลัวบาปกลัวกรรม ข้าพเจ้าเคยได้ยินผู้ใหญ่ว่า หลานเอ้ย เมื่อคนเราขาดความกตัญญูรู้คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ไม่มีศีลธรรม เมื่อมีมารศาสนาเข้ามาแทรก พวกนี้พูดให้คนหลงไหล เพราะความชั่วติดง่าย ความดีติดยากอยู่แล้ว เสนอให้คนไม่ต้องกลัวบาปกลัวกรรมตามสนอง ไม่มีบาปไม่มีบุญ สอนให้คนทำชั่วยังไม่รู้ตัว เมื่อคนเราหันไปทำชั่วมากขึ้น เมื่อนั้นแหละ บ้านเมืองก็จะเกิดมิคสัญญี ขอท่านปัญญาชนมาคิดดูว่าคนเราตายแล้วสูญหรือตายแล้วต้องกลับมาใช้หนี้กรรม อย่างไหนเป็นสิริมงคลของตัวเอง เป็นหลักที่ควรจะปฏิบัติ ข้าพเจ้ามีความรู้ในทางศาสนาไม่มากนัก มีแต่ความนึกคิดอย่างสามัญชนทั่วไป มาพิจารณาเอาหลักธรรมที่พระสมัยก่อนท่านสั่งสอนชาวบ้านทั่วไป ที่ได้จดจำมาพิจารณาเล่าให้ฟังอาจผิดก็ได้ หากท่านผู้ใดมีเหตุผลทางพิสูจน์หลักธรรมดีกว่าเห็นว่าที่พูดมานี้เข้าใจผิดข้าพเจ้าก็ยินดีพร้อมที่จะรับไว้ปฏิบัติ หากได้พิจารณาแล้วว่าเหตุผลของท่านดีกว่า เมื่อปฏิบัติแล้วเกิดเป็นมงคลแก่ตัวเองและผู้ใกล้ชิดไม่เป็นภัยแก่ประเทศชาติ ข้าพเจ้าจะได้นำเอาตัวอย่างที่นักวิทยาศาสตร์ชาวต่างประเทศชั้นศาสตราจารย์ค้นคว้ามาแล้วในเรื่องตายแล้วกลับมาเกิด และเรื่องวิญญาณของสมาคมค้นคว้าในต่างประเทศ ค้นคว้าเรื่องวิญญาณและตายแล้วกลับชาติมาเกิด จากหนังสือสถาบันค้นคว้าเรื่องวิญญาณ และตายแล้วกลับชาติมาเกิด ซึ่งสถาบันนี้ตั้งอยู่ที่ในสหรัฐอเมริกานานมาประมาณ เก้าสิบ ปี การค้นคว้าของสถาบันนี้ มีกรรมการล้วนแต่เป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้มีชื่อเสียงได้ใช้การพิสูจน์อย่างละเอียดถี่ถ้วน โดยใช้วิชาตามหลักวิทยาศาสตร์เรื่องวิญญาณในปัจจุบันนี้ ต่างก็รู้แล้วเป็นเรื่องธรรมดา เรื่องตายแล้วกลับชาติมาเกิดมีอยู่ทั่วโลก มีมากในทวีปเอเชีย ซึ่งมีแทบทุกประเทศ แต่ข้าพเจ้าก็จะเลือกเอาเฉพาะในประเทศไทย และที่มีอยู่ใกล้พระนคร เพื่อจะได้ให้ท่านผู้ที่สนใจตรวจสอบว่าที่นักวิทยาศาสตร์ที่เจริญแล้วได้พยายามข้ามน้ำข้ามทะเลเข้ามาพิสูจน์เรื่องตายแล้วกลับชาติมาเกิดนั้นเป็นความจริง ตรงกับพระพุทธองค์ที่ได้ทรงสละความสุขเพื่อให้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ซึ่งพระพุทธองค์ทรงค้นพบมา สองพัน กว่าปีแล้ว ทางวิทยาศาสตร์เพิ่งจะค้นพบไม่นานมานี้จะตรงกันจริงหรือไม่ เรากำลังแปลจากภาษาต่างประเทศบางส่วนเพื่อจะได้ช่วยกันพิจารณาเหตุผลพิสูจน์ และเราจะนำย่อมาลงเพื่อให้พิจารณา ส่วนการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ยืดยาวนั้นเราไม่จำเป็น ไม่ช้าท่านก็จะได้อ่านเรื่องของสมาคมค้นคว้าของนักวิทยาศาสตร์ต่างประเทศว่า เขาสนใจมากเพียงใด เขาทำเห็นผลแล้วจึงพูด ไม่ใช่พูดทั้งที่ยังไม่เห็นผลอย่างแบบเราบางคนพูดง่ายๆ เพื่อทำลายสังคม ยุให้คนทำชั่วว่าตายแล้วศูนย์ และจะพูดถึงมิสเตอร์เจมส์คิด ได้ทำพินัยกรรมประหลาดยกทรัพย์สินจำนวนเงิน สองแสนเจ็ดหมื่น เหรียญอเมริกัน คิดเป็นเงินไทย ห้าล้านกว่าบาท ให้แก่นักวิทยาศาสตร์ผู้ที่พิสูจน์ในเรื่องวิญญาณ ที่ออกจากร่างเมื่อจิตดับ เป็นวิญญาณไม่รู้ดับ สมาคมแห่งนี้ก็ได้รับเงินจำนวนนี้เข้ามูลนิธิไว้แล้ว ซึ่งมีผู้เข้าแข่งขันพิสูจน์ในเรื่องนี้ร้อยกว่าราย หากท่านยังสงสัยก็โปรดคอยอ่านเรื่องที่นักวิทยาศาสตร์ต่างประเทศ ค้นคว้าเรื่องตายแล้วกลับชาติมาเกิดต่อไป และขอขอบคุณทุกท่านที่ได้อ่านเรื่องนี้ด้วยความอดทนตลอดมา